ก็ปรากฏว่ามีอากาศอันหนาวเย็น นะครับ แล้วก็มีฝนไปปรอยลงมาเพราะฉะนั้นหน้าหนาวเนี่ยนอกจากจะมีอากาศที่หนาวเย็นแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีฝนตกเล็กๆน้อยๆนะครับพร้อมกับหมอกในตอนเช้าๆนะครับเพราะฉะนั้น มวลอากาศเย็นจะมีความรุนแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับเข้ามาปกคลุมตอนเหนือของเราจังหวัดเราเนี่ย แน่นอนครับมวลอากาศเย็นเหล่านี้แล้วภาคเหนือเนี่ยนะครับ เป็นภาคที่รับอากาศหนาวไปเต็มๆ เพราะนั้น เตรียมตัวไว้ครับท่านผู้ฟังครับ เรื่องของ เสื้อผ้าที่ใส่กันหนาว นะครับเตรียมกันไว้นะครับ เสื้อผ้าหนาๆนะครับ ผ้าห่ม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์สำคัญที่จะใช้ป้องกันความหนาวเย็นได้ นะครับ และที่สำคัญก็คือซ่อมแซมบ้านเรือนให้แข็งแรงนะครับให้อยู่ใน สถานการณ์ที่รอรับสถานการณ์ความหนาวเย็นได้ด้วยนะครับ ซ่อมแซมบ้านเรือนให้อยู่ในสภาพที่ดี นะครับ เตรียมผ้าห่ม นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับส่วนใหญ่จะใช้กันมากก็คือ ผิงไฟสู้อากาศหนาวนะครับต้องระมัดระวังฟืนไฟไว้ด้วย นะครับ บางทีผิงไฟไปตอนเช้าๆนะครับ ไฟยังกลุ่นๆอยู่นะครับก็ไปทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับอันนี้ก็ เป็นการพยากรณ์อากาศในฤดูหนาวและการเตรียมตัว ที่จะรอรับ นะครับอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะบริเวณเทือกเขานะยอดดอยจะมีน้ำค้างแข็งได้แล้วก็อาจจะมี มวลอากาศที่เราแม่คะนิ้งนะครับเกิดขึ้นได้ เพราะว่าอากาศปีนี้แปรปรวนจริงๆครับท่านผู้ฟังครับหนาวจะหนาวกว่าทุกปีอุณหภูมิก็จะต่ำกว่า 1-3 องศาในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะตามมาคือเรื่องปัญหาสุขภาพอนามัย นะครับสุขภาพอนามัยนี่ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละคน นะครับ แล้วก็สุขภาพอนามัยก็มีผลกระทบต่อคนอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาด นะครับ เรื่องของสุขภาพเรื่องการหวัดต่างๆนะครับไข้หวัด ที่มาจากภูมิอากาศก็ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ ธรรมดา หรือเป็นไข้หวัดนี่แหละครับ ก็จะพัฒนาเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆรวมทั้งระมัดระวังสัตว์เลี้ยงท่านด้วยนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่ ต้องเตรียมไว้ที่จะดูแลนะครับ อะไรที่ยัง ไม่ได้ดู เดี๋ยวเพิ่งยิ่งสัตว์ปีกเป็ดไก่ หรือวัวควายนี่ต้อง เตรียมฉีดวัคซีนไว้นะครับ มันถึงจะป้องกันโรค ที่มาจากความหนาวได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับท่านผู้ฟังครับที่ปีนี้อากาศหนาวเย็นคงจะเริ่มไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าปีนี้น่าจะถึงเดือนมีนาคม นะครับถึงเดือนมีนาคม ไปต่อนู่นสงกรานต์เดือนเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นอากาศหนาวเย็นในช่วงนี้นะครับมันจะรุนแรงในช่วงประมาณ เดือนธันวาจนถึงมกรา นะครับ เราโดยยิ่งในพื้นที่ของเรานั้นก็ เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ นะครับอุดมสมบูรณ์ ความหนาวเย็นคงทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้นะครับ หนาวก็มีทั้งดีครับแล้วก็หนาวก็มีทั้งภัยคือภัยหนาว ในขณะเดียวกันนะครับจังหวัดก็จะมีมาตรการที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชน ก็ฝากไปยังผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านนายกอบต.ทุกแห่งนะครับไปดูกันซิว่างบประมาณที่มีอยู่ ที่จะเจียดจ่ายดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยหนาว เช่นการจัดหา เครื่องนุ่งห่มนะครับหรือการจัดหาผ้าห่ม ถ้าไม่เพียงพอนะครับก็ร้องขอมาทางจังหวัด จังหวัดก็จะได้ดำเนินการในเรื่องของการเตรียม แจกจ่ายผ้าห่มกันไปแต่อย่ารอนะครับท่านผู้ฟังครับอะไรที่เราช่วยเหลือกันได้ก็ขอให้ช่วยตัวเองไปด้วยนะครับ ผ้าห่มอาจจะแจกจ่ายไปไม่ทั่วถึงเพราะว่ามีถึง 400,000 กว่าคน นะครับประชากรของเราแต่ว่าผ้าห่มเรามีจำนวนน้อยนะครับเพราะฉะนั้นพึ่งตัวเองไว้ก่อนนะครับแต่อย่างไรนะครับจังหวัดน่านก็ไม่ได้ทอดทิ้งท่านนะครับเราก็จะมอบให้หน่วยงานต่างๆออกไปดูแลกันนะครับท่านผู้ฟังครับ รายการผู้ว่ามาแล้วดำเนินการโดยผมเสนีจิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็ดำเนินการมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับก็ฝากท่านผู้ฟังไว้หลายเรื่องด้วยกันนะครับ เรามาพบกันสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับท่านผู้ฟังที่สนใจอยากจะสอบถามเรื่องราวต่างๆนะครับ ก็โทรศัพท์กันเข้ามาได้อย่างที่ผมได้เรียนข้างต้นนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับใน วันอังคารหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องและท่านผู้ฟังทุกท่านที่ได้รับฟังรายการผู้ว่ามาแล้วมาโดยตลอดนะครับ ขอให้พี่น้องและท่านผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขโชคดีตลอดไปครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผมเสนีจิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับสวัสดีครับ
แผ่นดินงามของไทยคือนาน แต่โบราณชื่อนันท บุรี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ผู้ว่ามาแล้ว พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายเสนีจิตตเกษม พร้อมทั้งฟังนโยบายสำคัญความก้าวหน้าการทำงานราชการทุกภาคส่วน ได้ทุกวันอังคารของสัปดาห์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา ทางสวทน่าน 94.75 เมกะเฮิรตซ์เว็บไซต์
94.75 เมกะเฮิรตซ์
www.nanradio.net และทางเคเบิลทีวีท้องถิ่น